สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 14 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวที่จะมาคุยกัน2ช่วงเวลาเช่นเดิมเดี๋ยวช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของประเทศสเปนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อน ก่อนที่จะถึงฤดูร้อนนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นคลื่นความร้อนที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับในช่วงเล่าข่าวครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับวันนี้เรื่องของการเห็นชอบให้ปรับระบบและก็การแบ่งประเภทใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพครูเป็น3ระดับด้วยกันนะครับเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เอกชัยกี่สุพรรณประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับได้นำเสนอสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพสำหรับผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพนะครับ ผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ขับขี่รถสาธารณะก็ได้โดยมีวงเงินสินเชื่อเริ่มตั้งแต่ 50,000 บาทจนถึง 300,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญาโดยมีระยะเวลาการชำระคืนนาน 5 ปีด้วยกันนะครับแล้วก็ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 งวดแรกหรือว่า 6 เดือนแรกนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ www.gsb.orth หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่ 30 กันยายน 2565 นี้หรือจนกว่าจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบของที่ระลึกเป็นกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชม รายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกผ่านทางเพจเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้สามารถเข้าร่วมได้ทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้จัดการแข่งขันออมสินยิมนาสติกลีลาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 42 นะครับเป็นการจัดประจำปี 2565 โดยจัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ ทวนอีกครั้งครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับธนาคารออมสินได้จัดการแข่งขันออมสินยิมนาสติกลีลาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 42 ประจำปี 2565 นะครับโดยจัดที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่าการแข่งขันออมสินยิมนาสติกลีลาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 42 ประจำปี 2565 ซึ่งจัดโดยธนาคารออมสินนั้นนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรตอบเป็นชื่อจังหวัดนะครับจังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 13 มิถุนายนเมื่อวานนี้นะครับจากกรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับคุณ จันทนาแก้วตาด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของคลื่นความร้อนที่ประเทศสเปนนะครับเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังก่อนกันแล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้น่าสนใจคุณฟังครับ ที่สเปนเนี่ย สำนักข่าวจากต่างประเทศเขารายงานเข้ามาบอกว่าต้องเจอกับ คลื่นความร้อนซึ่งทำให้อากาศหรือว่าอุณหภูมิที่นั่นเนี่ยนะครับสูงขึ้นไปเกิน 40 องศาเซลเซียสนะครับก่อนที่จะถึงฤดูร้อนด้วยซ้ำไปเรียกว่าเป็นสภาพอากาศที่แย่ที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็มีสภาพอากาศโลกเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดแล้ว ล่าสุดครับสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของสเปนนะครับก็ได้เปิดเผยรายงานว่าสเปนกำลังเผชิญกับคลื่นความร้อนในช่วงก่อนฤดูร้อนที่เลวร้ายที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คุณสมควรอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ คงมาไม่ถึงเมืองไทยใช่ไหมครับคุณสมควรฮะ
ครับ ยังมาไม่ถึงเมืองไทยแหละครับเพราะว่าจะเป็นช่วงของเขาครับของทางสเปนนะครับเพราะช่วงปกติเขาจะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ
อ๋อเหรอฮะ ครับงั้น อ่ะ อ๋อผมเริ่มอย่างนี้ก่อนปกติฤดูร้อนในสเปนเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องนึกภาพตามไปด้วยว่าลักษณะของภูมิประเทศภูมิอากาศเขาไม่เหมือนบ้านเราถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
ยังไงฮะคุณสมควรนะตรงนี้
คือช่วงมิถุนา21 20 20 21มิถุนาเนี่ยเวลาที่
ครับ
ซีกโลกเหนือนะเขาจะ หันขั้วเข้าหาทางดวงอาทิตย์นะเพราะด้านที่จะรับแสงแดดได้มากสุดก็คือใกล้กับขั้วโลกนะปกติอย่างของเราเช่นเดียวกัน
ฮะฮะ กับ กับ
ช่วงที่เดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยแถบบริเวณจีนตอนใต้นะครับแถวปักกิ่งแถวอะไรก็จะเป็นช่วงที่จะเข้าสู่ฤดูร้อนของเขาอุณหภูมิจะสูงขึ้นโดยปกติของเขานะครับ
ครับ ครับ
ก็คือขั้วของทางขั้วโลกเหนือเขาจะหันเข้าเพราะสเปนก็จะเป็นพื้นที่หนึ่งที่
ฮะ
เป็นพื้นที่ที่รับแสงแดดโดยตรงในช่วงนี้ครับ
อ๋อผมใช้คำว่าแกนโลกเอียงได้ไหมฮะคุณสมควร
คือปกติมันแกนมันจะเอียงอยู่แล้วแต่ว่าที่เอียงเนี่ยก็คือเอียงเข้าหามากที่ช่วงนี้ใช่ครับ
ใช่ใช่ เอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ อ๋อแต่ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันจะเป็นอย่างนี้คือแต่ละจุดของมุมโลกมันจะไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ก็ ไม่เหมือนกันครับมันก็จะหมุนเวียนกันไป
อืม
365 วันเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างนี้แหละแต่ว่าช่วง
ครับ ครับแต่อย่างของเรา ครับประทานโทษคุณสมควรแต่อย่างของเราผมถามเป็นความรู้นิดหนึ่งของเรานี่ถือว่ายังไม่ค่อยผิดปกติเท่าไหร่ไหมครับเพราะว่ากลางวันกลางคืนเราจะเท่าพอๆกันเลยเวลานี้
ครับ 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 ใช่ครับช่วงบ้านเรานี่จะไม่ค่อยผิดปกติเท่าไหร่นะครับยกเว้นว่าถ้าช่วงไหนที่เราเข้าสู่ในช่วงฤดูร้อนถ้ามันปีไหนที่สภาพอากาศภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปมันก็อาจจะมีผลอย่างของสเปนเนี่ย
ฮะฮะ ครับ อ๋อ
ในเรื่องของ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแถวแถวแอฟริกาแถวแถว
กับ
แอฟริกาเนาะที่แอฟริกาเนี่ยเขาก็จะมีทะเลทรายซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับพื้นที่จริงๆมันอยู่ที่นี่ซาฮาราเนี่ย
กับ ซาฮารานะ
ก็จะมีความร้อนอยู่แล้วล่ะอียิปต์เนี่ยนะครับปกติเขาก็จะอยู่ใกล้กันเอเชียยุโรปตะวันออกกับยุโรปทางแอฟริกานะครับ
อียิปต์อียิปต์ ครับ กับ แอฟริกาเหนือนะฮะอืม
เพราะว่าปกติก็จะมีความร้อนจากทางด้านถ้ามีวันไหนที่มันมีลมที่พัดผิดปกติไปบ้างเนี่ยนะครับความขึ้นความร้อนก็จะเกิดขึ้น
ครับ อ๋อก็คือมันหอบไปจากทะเลทรายอะฮะ
ครับ จะมีบางส่วนครับที่มันมาจากความร้อนในทางด้านแอฟริกาเข้าไป
อ๋อเหรอฮะ เนี่ย ผมเปิดดู Google เนี่ยดูเหมือนทะเลทรายจะใหญ่กว่าทวีปยุโรปอีกนะครับ
นะครับ
<laughs> คุณสุข
ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โห
ก็เลยเวลาที่เขาร้อนก็จะร้อนผิดปกติครับร้อนมาก
อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทางการสเปนนี่เขารู้ล่วงหน้าก่อนไหมครับแล้วคนสเปนก็ทำยังไงฮะ
ที่จริงเขาก็พอจะทราบนะทางเทคโนโลยีของทางยุโรปเขาก็จะไปไกลกว่าบ้านเราอยู่พอสมควรสเปนฝรั่งเศสอิตาลีพวกนี้ครับ
ฮะฮะ ครับ
ที่เขาจะ forecast ล่วงหน้าได้แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาอาจจะไม่เคยเจอสภาพอย่างอุณหภูมิสูงขึ้นมากกว่า 40 องศาอย่างเช่น
อืม
43 47 หรือตึกกับแต่ 50 นี่อาจจะไม่เคยเจอในยุโรปอะเนาะเพราะปกติ
โอ้โห เราก็ไม่เคยเจอนะ50
เราก็ไม่เคยเจอนะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือเขาอยู่ใกล้ใกล้กับทาง ขั้วโลกอยู่แล้วเนาะเส้นมิดละติจูดขึ้นไปปกติมันก็จะไม่ร้อนระอุขนาดนี้ครับ
ฮะฮะ ครับ อื
แต่บังเอิญพอถ้ามันมีคลื่นความร้อนมาแผ่เสริมขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่อุณหภูมิมันจะไปแตะ
ม ครับ อ๋อ
40 องศา ถ้า 40 องศาของฝรั่งนี่ก็อยู่ลำบากเหมือนกันนะ
โอ้โหอยู่ยากนะขนาดเรายังว่าร้อนเลยฮะ
นะ แต่บ้านเราใช่ครับบ้านเรานี่ยังคุ้นชินกับไอ้อุณหภูมิที่สูงอยู่แล้ว37 38เราก็ว่าร้อนแล้ว
ครับ ใช่อันนี้ 40หนักแน่
นะ ครับ
นะครับทีนี้จะถือว่าเป็นเรื่องปกติของเขาได้ไหมครับหรือว่ามันชักแปลกๆขึ้นทุกวันทุกวันนะคุณสมพลนะ
ครับ เออผมว่ามันเป็น extreme เหมือนกันนะ
เหรอฮะอ๋อ
มันจะมีความแปรปรวนอยู่พอสมควรซึ่งปกติ มันแปรปรวนมาเรียกว่าของสเปนนี่จะเป็นพื้นที่ที่มีสถิติค่อนข้างจะมีคลื่นความร้อนบ่อยที่สุดนะ
ครับ
มันเหมือนมันเป็นแนวเขตนะครับระหว่างลมที่มันมาจากทางด้านมหาสมุทรแอตแลนติกกับลมที่ขึ้นไปจากคลื่นแอฟริกานะครับเวลาที่มันขึ้นไปนี่ก็จะมีความร้อนอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับทีนี้
ครับ อืม
แต่ว่ามันทีนี้ก็ว่าเป็นสุดขั้วเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามันอุณหภูมิมันถึง 43 ถึง 47 นี่มันคงไม่ธรรมดาครับมันน่าจะเป็น
ฮะ
extreme อีกปีหนึ่ง
ครับ
ที่มันร้อนผิดปกตินะครับ
โอ้โห แหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามองถึงอากาศอีกมุมหนึ่งทางเหนือของสเปนนี่ก็ภูเขาทั้งนั้นนี่ครับมีภูเขาน้ำแข็งด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่นั่นเป็นอะไรอย่างดีเลยครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโดมเป็นเกาะบังเลยคืออุณหภูมิ
อ้าว เหรอฮะ
มันไม่กระจายครับยิ่งจะมีภูเขากั้น
อ๋อครับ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 
แทนที่ว่ามันความร้อนมันจะกระจายไปในทางซีกโลกเหนือได้มากขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันก็บล็อกเอาไว้
มันก็ไม่ไป อ๋อผมไม่เข้าใจผิดนะเนี่ยคุณสมควรผมคิดว่าเนื่องจากเขามีภูเขาแถบสวิตเซอร์แลนด์แถบอะไรพวกนี้ภูเขามันจะเต็มไปด้วยหิมะตลอดทั้งปีเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ อ่า ครับ ใช่ใช่ปกติฝั่งโน้นเขาจะหนาวเย็นอยู่แล้วครับเพราะมันใกล้กรีนแลนด์เนาะ
ฮะ ใช่ใช่ใช่
กรีนแลนด์เนี่ยถ้าเกิดอุณหภูมิเขาแผ่ลงมาทางนั้นจะเย็นแต่ว่า
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีภูเขากั้นอย่างเงี้ยนะความร้อนมันจะไม่แผ่ไปไหน
โอ
มันก็จะเป็นตัวเหมือนตัวกำแพงกั้นเลยครับว่าไม่ให้ขึ้นไป
้ เลยฮะ แม้ผมกำลัง
เพราะสเปนก็จะเหมือนอยู่ในแอ่งเลยครับเรื่องแบบนั้นนะ
หลับตานึกถึงอย่างนี้ได้ไหมครับว่าทางในประเทศไทยเรานี่เอาง่ายๆตั้งแต่ตอนเหนือของพิษณุโลกขึ้นไปเนี่ยแถบสุโขทัยลำปางอุตรดิตถ์เนี่ย
ครับ อ่าครับ ครับ
เจอภูเขาทั้งนั้นเลยอากาศอย่างนั้นเลยไหมฮะคล้ายๆกันเลยไหมฮะ
ใช่ ใช่คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกับ้ที่เถินนะครับ
อ๋อเหรอฮะโอ ที่เธออ๋อเถอนี่สุดยอดแล้ว
เถินนี่ก็คือ เถินนี่ก็คือล้อมรอบด้วยภูเขาแบบนั้นเลยครับ
ร้อนสุด อืม
เพราะฉะนั้นความร้อนมันไม่ไปไหนครับละอุอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลย
ครับ โอ้โหอย่างนี้ก็หนักหน่อยแต่ว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้คงแก้ลำบากใช่ไหมฮะต้องใช้เวลาไหมฮะ
นะ มันเป็นช่วงเวลาครับเป็นบางปีบางปีที่มันร้อนบางปีที่มันไม่ร้อนหนักนะอย่างสเปนนี่เองเขาบอกว่าคลื่นความร้อนนี่เขาคิดแล้วเนี่ยประมาณ32ครั้งต่อปีซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ
เหรอฮะ ครับ อืม
เป็นเขตรอยต่อครับระหว่างเขตเนี่ยร้อนกับเขตอบอุ่น
ครับ
นะครับก็เลยทำให้สเปนนี่เขาก็น่าจะได้รับผลกระทบจริงๆเขาก็ไม่ได้ถึงกับรุนแรงนะครับในเรื่องของความร้อนที่มันจะสูงถึง40
ฮะ
40 43ขึ้นไปเนี่ยน้อยมาก
โอ้โห ผมขอเป็นความรู้นิดหนึ่งคุณสมควรเพราะว่าประเทศไทยเรารู้สึกจะไม่มีคลื่นความร้อนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เนอะเมื่อก่อน ครับ คลื่นความร้อนจะมีอยู่ครับมีช่วง heat wave จะเป็นช่วงประมาณมีนาเมษา
มีนาเมษาครับ
ครับอาจจะมีคือกระแสลมมาจากทางด้านประเทศเมียนมา
มาจากเมียนมาฮะตะวันตก
ก็คือถ้าเวลาที่เราบอกคลื่นเนี่ยเราจะบอกลมที่มันพามานะก็คือลมที่ประมาณระดับกลางๆก็ประมาณสัก5.5
ครับ
กิโลขึ้นไปอะครับระดับบนๆก็จะเป็นคลื่นเป็นลักษณะ
ครับ
sine wave ก็คือคล้ายๆกับคลื่นทะเลครับมันมาเป็นแบบนั้น
ครับ มันมาเป็นวูบๆอย่างเงี้ยแหละ
ครับ มันมาเป็นวูบๆเป็นท่อเป็นลำมาครับก็จะทำให้
เอาแล้วมันไม่ติดไอ้เทือกเขาตะนาวศรีเหรอครับคุณสมควร
สัก5.5 กิโลครับสูงกว่า
อ๋อสูงนะสูงกว่า
สูงกว่าครับ
อ๋อมาแล้วเขาก็ต้องพอพ้นจากเทือกเขามาแนวเขาลมมันก็ต้องพัดกดลงมาเลยฮะ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
ยกเว้นว่า บ้านเราก็คือมันร้อนอยู่แล้วแต่มี heat wave หรือคลื่นความร้อนเข้ามาก็จะผสมลงเข้าไป
ฮะ กลับเอ๊ะผมกำลังหลับตานึกภาพตามคุณสมควรว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันมาจากทะเลทรายในประเทศอินเดีย
ครับ ครับ ส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่งเพราะตรงนั้นเนี่ยมาถึงโน่นเลยครับยิ่งมันเป็นคลื่นยาวมาเลยเนี่ยเพราะว่ามันอยู่ที่ระดับสูงใช่มันมาจากทางนู้นอ่ะ
อ๋อมาถึงนี่เลยเหรอ อ๋อเหรอครับอืม อ๋อถ้าลมเขาพัดมาทางนี้ปุ๊บ
มาดีแถว ใช่
อืมก็มาถึงได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันแต่ว่าคงไม่หนักขนาดสเปนมั้งฮะ
ครับ ก็ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับสเปนนี่คล้ายๆกับเป็นแอ่งที่คุณธีรพัฒน์ว่าก็คือมันไปมันกระจายไม่ออกพอไม่ออกปั๊บมันก็ขังเลย
ครับ ครับ
ความร้อนมาเท่าไหร่มันเก็บตรงนั้นหมดเลยแต่ของเรานี่คือมันโฟไปฮะมันโฟไปเรื่อย
ไม่ยอมไปไหนเลย มันโฟลว์ไป อ๋อนี่คือความต่างนะฮะ
มัน ความต่างของเรานี่
เออ
จะเห็นเฉพาะระดับสั้นๆครับไม่นานไม่เกิน2
ครับ
อาทิตย์ไม่เกินอาทิตย์
ครับมาแล้วก็ไป
กลับมาแล้วก็ไป
อืมครับแหมค่อยชั่วหน่อยเพราะไม่งั้นก็คงจะแย่เลยทีนี้ลักษณะของเขาเรียกอะไรนะ
ครับ
heat wave ใช่ไหมคลื่นความร้อนอย่างที่สเปน
ครับ ขึ้นความร้อน
กับญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนกันไหมฮะ
ของญี่ปุ่นมันจะเป็นเขตมิติจูดขึ้นไปแล้วอะเนาะมันก็คงจะคล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าตัวตำแหน่งของญี่ปุ่นมันจะมีทะเลลมมันจะมาจากทางด้านตะวันออกแปซิฟิกมากกว่า
ครับ ครับ
ครับ ครับ
กับแล้วอันไหนโหดร้ายกว่ากัน
ที่จริงถ้าความร้อนของญี่ปุ่นมันก็ พอๆกันนะเนาะมันก็คงจะ
พอๆกันอืม
ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่มันเกิดว่าเป็นช่วงไหนช่วงสภาพภูมิอากาศช่วงนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ฮะอ๋อขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยแสดงว่าไม่ได้แปลว่าถึงหน้าร้อนปุ๊บลมพัดวูบมาแล้วก็ไปมันมีปัจจัยอื่นและ
มา ครับมันมีแค่แล้วแต่ละช่วงครับแล้วแต่ละช่วง
มีผลด้วยนะฮะ ครับครับโอ้ฟังแล้วน่ากลัวเออถ้าอย่างสเปนเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปถึง เท่าไหร่นะฮะ
สี่
47 ใช่ไหมฮะ47 48
ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาอยู่กันยังไงครับ
ครับ โอ้จริงๆก็ฝรั่งที่จะอยู่ยากกว่าเราเนาะ
นั่น
ที่จริงจะอยู่ลำบากกว่าเราเพราะเราดีคุ้นกับเขตร้อนของเขามันเขตอบอุ่นเขตหนาวอ่ะมันก็
ฮะ
เอาถ้าเกิน32 35นี่ก็ถือว่าเขาก็อยู่ลำบากเหมือนกัน
ครับ
เนาะ
โอ้โห
แต่ ก็ต้องใช้วิธีหลายๆวิธีช่วยครับเปิดแอร์
ฮะฮะ นั่นดีครับแต่ที่อิตาลีไม่เป็นใช่ไหมฮะคุณสมควร
นะ ที่อิตาลีมันมีทะเลช่วยนะมันมีลมทะเลลมท้องถิ่นเขาอะครับ
อืม ครับ
มันจะไปคล้ายๆกับลมที่เฉพาะท้องถิ่นเขาช่วยเอาไว้เพื่อที่จะให้ไม่ให้ความอุณหภูมิสูงเกินไป
ครับ
ก็พอช่วยได้
พอช่วยได้คือดันออกดันลมร้อนออก
กาโฟคือมันโฟได้ครับมันไม่ขังเหมือนสเปนนะ
ครับ
ครับ
แต่สเปนนี่ไม่มีเลย
สเปนนี่โอมันเหมือนเป็นภูเขาด้วยแล้วก็มันจะมีตัวขังแล้วขังความร้อนเอาไว้เก็บกักเลย
อืม ครับ ฮะฮะ โอ้โหแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นต้นกำเนิดของความร้อนของเขาอย่างในซาฮารานี่ทำไงครับอุณหภูมิไม่รอไป
ครับ ครับ อันนี้ซาร่านี่คือซาร่านี่ก็ถือว่าพื้นมีแต่ทรายเนาะความร้อนมาเท่าไหร่มันเก็บเท่านั้นหมดเลย
50 องศา กับ กับ
ครับ
แล้วก็มีลมอะไรช่วยไหมครับ
ลมก็มีลม มันลมร้อนนะครับมันคงช่วยอะไรไม่ได้มาก
ลมร้อน โอ้โหฟังแล้วเหนื่อยแทนนะฮะเอาเป็นว่า
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยไม่มีอย่างนั้นก็ดีแล้วแต่ว่าถ้าสมมติ
ครับ
ไม่มีปัจจัยเกี่ยวกับเรื่องของโลกร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมีไหมฮะคุณสมควรนะ
อ่า ก็คงน่าจะ ถ้าณเวลานี้ก็น่าจะยากอยู่ครับเพราะว่ามันของเรามันมีหลายปัจจัยหลายตัวแปรด้วย
กับ กับ
หลายตัวแปรที่จะมาช่วยให้ช่วงอากาศที่ เรียกว่าเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็อาจจะมีฝนมาแจมอะไรเงี้ยครับหรือว่าถ้าเกิดว่า
อ๋อ
มี มีคือช่วงมีนาเมษามันอาจจะร้อนจริงเป็นปกติของเราแต่ก็อาจจะมีฝนตกด้วย
ฮะ มีฝนตก อ๋ออันนี้ต้องถามคุณสมควรเลยมันเกิดจากอะไรครับอันนี้ถือเป็นโชคดีไหมเนี่ย
นะครับ ครับ ก็ถือว่าโชคดีครับเป็นโชคดีนะมาช่วยคลายความร้อนได้ดีกว่าอย่างอื่นเลยฝนนี้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะ
เลยฮะ ครับ ครับ
พืชพันธุ์ต้นไม้นี่ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เนาะถ้าเกิดว่าเราจริงๆก็อยากจะ เน้นย้ำเรื่องของการปลูกป่าเนาะต้นไม้นี่จะช่วยเสริมได้เยอะเลย
ต้นไม้นะฮะ ครับก็ไม่งั้นบ้านเราคงกลายเป็นเกือบจะเป็นทะเลทรายก็ได้นะฮะแต่อันนี้
ครับ ใกล้เคียงเลย
จะไม่เหมือนที่เวียดนามใช่ไหมครับคุณสมควรฮะ
ที่เวียดนาม
ที่มันมีอยู่เมืองหนึ่งผมจำชื่อเมืองไม่ได้ที่เขามีแต่ทรายล้วนๆเลยอันนั้นถือเป็นทะเลทรายหรือเปล่าในทางอุตุนิยมวิทยา
ครับ อันนั้นใช่ครับอันนั้นก็คือเรื่องของทะเลทรายที่มันเกิดเฉพาะถิ่นมันคือฝนมันตกน้อย
อ๋อฝนตกน้อยอ๋อครับครับครับ
ครับ ฝนตกน้อยเข้ามาในพื้นดินนะ
ครับครับ
ครับ
แค่นั้นเองไม่ได้แปลว่าเป็นทะเลทรายใหญ่โตอะไรเหมือนในโกบีหรืออะไรพวกนี้ไม่ใช่นะฮะ
ครับ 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 ยังไม่ถึงขนาดนั้นพื้นที่มันกินพื้นที่กว้างกว่า
อ่า ครับ
นะ
โอ้แต่
อันนี้เพิ่มพื้นที่ทุกๆปีก็จะเพิ่มพื้นที่แล้วไอ้ทะเลทรายโกบีทะเลทราย
ใช่ใช่
ทั้งจีนทั้งของซาฮาราเอง
ครับ ครับเนี่ยนี่ถามเผื่อแล้วเนี่ยคุยเรื่องจีนเรื่องโกบีแล้วเนี่ยเห็นจีนเขามีโครงการที่จะทำให้ทะเลทรายเนี่ยมันกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมครับถ้าเกิดสมมติทำได้ขึ้นมาสัก 20%พ้อไม่ต้องมาก
ครับ โอ โอ้ไม่ต้องมากก็20%นี่ก็สภาพอากาศเปลี่ยนไปเหมือนกันนะฮะ
เปลี่ยนเลยแหละฮะโอ้โห
เปลี่ยนได้นะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คือการที่มันจะแห้งแล้งอย่างเดียวแต่ถ้าเขาปลูกได้เนาะหมายถึงว่ามันจะเพิ่มความชื้นถ้าได้
ถ้าได้นะถ้าได้ ถ้าได้
<laughs> คือถ้ามันไม่ตายซะก่อน
ครับครับ
<laughs> ที่ความอดทนของพืชในที่อยู่มันก็จะต้องอาศัยระยะเวลาคือต้องพัฒนาพันธุ์ที่บนเหมาะนะให้สามารถอยู่ในทะเลทรายได้
ฮะ ครับ คือไม่ต้อง
ครับ
หมายถึงเขียวขนาดบ้านเราขนาดนี้ไม่ถึงแค่นั้น
ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับยังเพียงแค่เพิ่มว่ามันมีที่กำบังมี
ใช่ฮะ อ่า
กักเก็บน้ำได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ดูดน้ำดูดซับอะไรนี้ได้ดีขึ้น
อ๋อ เหมือนกับเป็นการเพิ่มโอเอซิสในทะเลทรายไหมครับทำนองนั้น
ใช่ครับตอนนี้ฝนก็จะเพิ่ม
ถ้าทำได้ขนาดนั้น อ๋อ
ฝนก็จะมาเพิ่มอาจจะเมื่อก่อนอาจจะไม่มีฝนหรือมีฝนตกน้อยแต่อาจจะเพิ่ม50-60
ครับ ครับ
มิลนี่ก็ถือว่า
โอ้เยอะแล้วนะฮะ
เยอะแล้วครับ
ของเรานี่ถือนิดเดียว50-60
ถือ
มิลแต่ของเขานี่เยอะนะในทะเลทราย
ใช่ถือว่าเยอะในทะเลทรายนะครับ
ครับปีหนึ่งแทบจะไม่มีตกเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดือนนี้เดือนมิถุนายนเดี๋ยวจะยังไงต่อครับอากาศในบ้านเราครับคุณสมควรครับ
ครับ ใช่ ครับ ในบ้านเราเองเนี่ยก็คงจะยังมีฝนอยู่ครับช่วงนี้
ครับ
14 15 16 17 18 19อาจจะหายไป
ครับ ครับ
โน่นละมาอาทิตย์ทีก็20 21นะครับมรสุมจะแรงขึ้นตอนนี้ร่องเริ่มขยับลงมาต่ำก็คือทางปกคลุมทางด้านภาคเหนืออีสานก็เลย
ครับ
ช่วงระยะนี้มีเสียงฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างกรุงเทพเมื่อเช้านี้ก็
ฮะ ใช่ใช่เมื่อเช้า
มีฮึมฮัมฮึมฮัม <laughs> ครับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
ครับ
อาจจะมีมวลอากาศเย็นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนในช่วง ฤดูฝนเราคือ
อ๋อ
มีตรงจีนเขาจะมีมวลอากาศเย็นแต่ว่าไม่แรง
ครับ
ก็พยายามจะเบียดให้ร่องลงมาต่ำเดิมเนี่ยมิถุ นากรกฎาเขาจะไป พัดผ่านอยู่ทางโน้นเลยครับแถว จีนตอนใต้เพราะฉะนั้นจีนตอนใต้ทางโน้นจะฝนตกเยอะหน่อยช่วงนี้น้ำท่วม
ครับ อืม
จะมีน้ำท่วมเป็นประจำในช่วงมิถุนากรกฎาคมพอ
ฮะ
สิงหาตุลาสิงหากันยาเขาก็จะเริ่มเรื่อยเรื่อยลงมาครับ
ครับ
ครับ
ก็จะมาประเทศไทย
เรามาประเทศไทยแต่ปีนี้ก็ยังต้องมาดูครับว่าเดือนกรกฎาเนี่ยฝนมันจะเยอะขนาดไหนแต่ดูแล้วเนี่ยคำว่าฝนจริงช่วงปีนี้ก็ดูจะ
อืม ครับ
ทิ้งไม่นานนะครับอาจจะมีมาแจมก็คืออาจจะ3 วัน 5 วันอาจจะหายไปบ้างแล้วก็กลับมาประมาณนี้ครับ
อ๋อครับครับ แสดงว่าทางแถบภาคเหนือเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกได้นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ทั่วทุกภาคนะฮะ
ได้ยัง ครับยังมีบางจุดที่อาจจะมีฝนหนักได้ในช่วงวันสองวันเนี่ยครับ
บางจุด ครับครับอาจจะเป็นจุดที่มีความชื้นเยอะๆหน่อยไหมครับคุณสมบูรณ์ครับ
ครับ ใช่ครับมีต้นไม้มีความชื้นเยอะหน่อยมี
อ๋อ
ที่ ดูดซับได้ดีนะครับ
ฮะฮะ ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลางกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาคุณผู้ฟังครับก็เรียนรู้ครับคลื่นความร้อนใครจะไปสเปนช่วงนี้เช็คอากาศก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าไปยุโรปแล้วต้องเอาเสื้อกันหนาวไปหรือบางทีไม่แน่บางทีกลางวันเนี่ยอาจจะร้อน
ครับสวัสดี
แต่กลางคืนอาจจะเย็นก็ได้นะครับยังไงตรวจสอบสภาพอากาศก่อนกันแล้วกันนี่เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับช่วงเล่าเรียงวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการเห็นชอบปรับระบบและการแบ่งประเภทใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูออกเป็น3ระดับด้วยกันนะครับพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เอกชัยกี่สุขพันธ์ประธานคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพในช่วงเล่าเรียงนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้จัดการแข่งขันออมสินยิมนาสติกลีลาชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่42ประจำปี2565นะครับคำถามคือ จัดขึ้นที่จังหวัดอะไรตอบเป็นจังหวัดนะครับจัดขึ้นที่จังหวัดอะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ